ล้างนะคะ ล้างใบทำความสะอาดใบนั่นเองค่ะ ก็คือฉีดน้ำเข้าไป เดี๋ยวน้องจะวางให้น้ำเขาแห้งนะ ก็เรียกว่า เราไม่สามารถจะไปสเปรย์ในพื้นที่ตรงนั้นได้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องก็นำ ต้นพลูด่างนะคะ มาอวดโฉมอันนี้เยอะมาก หน่องเอ่อแยกไว้เป็นกระถางนะคะ ก็จะมีกระถางเล็กๆ กระถางกลางๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือแยกมาจากต้นแม่พันธุ์นะคะ ที่หน่องมีอยู่ หน่องจะมีอยู่สองต้นใหญ่นะคะ ในบ้านเดี๋ยวหน่องให้ดูนะ ต้นนี้คือต้นแม่พันธุ์ที่หน่องมีต้นแรกนะคะ ต้นใหญ่ ซื้อมาแค่สิบสองเหรียญเองนะคะ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ถือว่าถือว่าไม่แพงนะคะ เขาก็จะทอดยอดแบบนี้มาเรื่อยๆ หน่องก็คอยตัดยอดเขาแล้วก็คอยไปชำไว้ในน้ำนะคะ จนหน่องกระจายได้หลายกระถางนะคะ ที่เห็นอยู่นะ ก็เลี้ยงง่ายมากนะคะ พลูด่าง หน่องจะนำกระถางเล็กกระถางน้อยที่เอาออกมานะคะ จะให้เพื่อนๆดูว่าวิธีดูแลของหน่องหน่องทำยังไงนะคะ นี่นะคะหลังจากที่หน่องเอาออกมาเนี่ยหน่องจะทำแบบนี้ทุกๆอาทิตย์ก็คือเราจะมาสเปรย์น้ำนะคะ ใส่ ใส่ใบก็คือเอ่อล้างทำความสะอาดฝุ่นเขานะคะ ก็คือเอ่อให้ใบเขาสะอาดนะคะ อันนี้หน่องรื้อมาจากที่เราเก็บไว้ทุกๆมุมบ้านนะคะ บางกระถางนะเล็กๆหน่องก็จะไว้ในเอ่ออย่างพวกเนี้ยไว้ในห้องน้ำนะคะ มันก็ จะได้แบบฟอกอากาศในห้องน้ำนะคะ ส่วนในตัวบ้านหน่องก็จะมีกระถางขนาดกลางๆนะคะ ที่เห็นเห็นอยู่นะ ก็ มันก็นานแล้วนะ น่าจะร่วมปีแล้วตั้งแต่หน่องเอ่อพยายามเพาะนะคะ พลูด่างก็คือเลี้ยงง่ายมากๆนะคะ วิธีการของหน่องจะทำแบบนี้นะคะ เราจะสเปรย์นะคะ สเปรย์ก็คือเอ่อเหมือนล้าง อุ๊บ อุ้ย ล้างนะคะ ล้างใบทำความสะอาดใบนั่นเองค่ะ ก็คือฉีดน้ำเข้าไป เดี๋ยวน้องจะวางให้น้ำเขาแห้งนะ ก็เรียกว่า เราไม่สามารถจะไปสเปรย์ในพื้นที่ตรงนั้นได้มันจะเลอะเทอะไง อย่างในห้องน้ำเนี่ยสองกระถางสามกระถางเล็กเนี่ยนะคะ นี่ด้วยนะคะ กระถางเล็กๆอันนี้เนี่ยหน่องไว้ในห้องน้ำ หน้ากระจกเอ่ออ่างล้างหน้า บน ขอบโถชักโครกอย่างเงี้ย มันก็สดชื่นนะคะ อันนี้เราก็สเปรย์ก็คือล้างเลย ก็เหมือนกับว่าฉีดน้ำชำระใบล้างใบให้สะอาด ส่วนเอ่อการดูแลนะคะ ทุกวันเราต้องรดน้ำนะคะ ต้องให้น้ำนะคะ ก็เอ่อ จำเป็นต้องให้ทุกวันถ้าไม่ให้คือสังเกตง่ายๆว่าพลูด่างเขากินน้ำเยอะดินเนี่ยจะแห้งทุกวันเลยนะคะเดี๋ยวน้องให้ดูอันใกล้ๆอันนี้ นี่นะคะ อย่างกระถางสีเหลืองนะคะ ดินจะแห้งทุกวันเลยหน่องจะใช้น้ำนะคะน้ำตัวนี้เดี๋ยวหน่องจะให้เพื่อนๆดูง่ายมากนะคะก็เป็นเอ่อวัสดุที่เราเอ่อ เรียกว่ารีไซเคิลเนาะรีไซเคิลเอามาใช้ใหม่เอามาใช้ได้ง่ายๆ นี่ค่ะ อุ๊บหน่องก็จะใส่น้ำนะคะนิดหน่อยก็คือบีบประมาณ สองสามอึกนะคะบีบบีบน้ำเข้าไปเพราะว่าอย่างกระถางกลางๆนะที่หน่องใช้อยู่มันไม่ใช่กระถางใหญ่ถ้าตัวนี้ไซส์ใหญ่มาหน่อยนึงก็จะใส่น้ำให้เขาพอเพราะว่า สังเกตว่าหน้าดินแห้งปั๊บเนี่ยเรา เรารู้แล้วนะคะถ้าเขาขาดน้ำเขาก็ตายนะแห้งตายเฉา คือพลูด่างเนี่ย จริงๆแล้วมันจะเลี้ยงแช่น้ำมันก็ก็เลี้ยงได้นะคะแต่เลี้ยงในดินเขาก็จะโต โตดีกว่า นี่นะคะหน่องก็จะใส่น้ำแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไป เลี้ยงง่ายมากนะคะเพาะก็ง่าย แต่น้องก็ไม่รู้ว่าทำไมที่นี่ <laughs> เขาขายแพงที่อเมริกาเอ่อพลูด่างถึงจะเพาะปลูกได้ง่ายแต่เขาขายแพงเออขาดกระถางนี้อีกหน่อยนึงเติมอีกนิดนึง ดินแห้งอ่ะ ทีนี้เอ่อพอเราเพาะเองได้น้องก็ เลิกซื้อเลยไม่ได้ซื้อนะคะ พลูด่างนี้เราก็มีเต็มบ้านเลยนะคะ ฉีดน้ำเข้าไปเลยค่ะสเปรย์ฝอยๆละอองฝอยนะคะก็คือ ทำความสะอาด เดี๋ยวใบเขาก็จะสะอาดเอี่ยมเลยนะคะ หลังจากหน่องสเปรย์น้ำเขานะคะก็จะทิ้งไว้จนกว่า เขาจะนิ่งนะคะน้ำเขานิ่งก็คือ ไม่หยดแล้วไม่เลอะเทอะแล้วเราก็เก็บเขาที่นะคะ เห็นไหมคะมันเลี้ยงง่ายมากแล้วก็สวยงามแล้วอีกอย่างมันก็มีประโยชน์ด้วยนะคะฟอกอากาศในบ้าน นี่นะคะทำแบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆที่กำลังหัดปลูกต้นไม้นะแนะนำพลูด่างเป็นอันดับแรกนะคะไม้ประดับ ไว้ในบ้าน ไว้ในห้องนอนไว้ในห้องน้ำได้หมดเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องต้องรอให้เขาน้ำเขาสะเด็ดออกหมดถึงจะนำเข้าที่ ก็แวะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆที่ชอบต้นไม้ชอบสีเขียวๆน่าจะ มอง พลูด่างเป็นอันดับแรกนะคะเลี้ยงง่ายตายยากนะคะ โอเควันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะก็ เดี๋ยวขอไปทำให้หมดเรียบร้อยทุกๆกระถางนะคะ ตรงนี้นี่ก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะหน่องมีอยู่เอ่อ กระถางกลางๆนี่มีสิบกว่ากระถางเนาะแล้วก็กระถางเล็กกระถางน้อยอีก อืม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดกระถาง ต้นแม่พันธุ์อีกสามต้นยี่สิบ <laughs> มันก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ อยู่ในบ้านแล้วก็มีความสดชื่นสีเขียวนะคะ แล้วก็ช่วยฟอกอากาศแบบนี้นะคะ โอเค วันนี้หน่องก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ